มีลักษณะที่ว่าพอสวดอยู่ที่บ้าน เอ๊ะทำไมเรารู้สึกว่าเราสวด ไม่ไม่ไม่ชัดเจน สวด
เหมือนอยู่ที่นี่
ใช่
ทำไมไม่น้อมมาที่นี่ล่ะ
อื
ไม่เห็นยากเลย
ม
สมัยที่หลวงตาสวดมนต์นะ จะนอนจะสวดจะอะไรก็ตาม วัดสแกนะจ๊ะ
อืม
กำหนดโดยวัดสแกนะจ๊ะ นั่งหน้าหลวงพ่อและเสนอหน้าทุกครั้งนะ เวลาสวดมนต์เวลานอนเนี่ย ฟับไปเลย นั่ง สมัยก่อนนะบวชในสมัยนี้ มาลาแล้ว สึกเป็นจักรพรรดิ เราก็กำหนดตัวเราเป็นจักรพรรดิไปอยู่วัดสแก นั่งข้างหน้าท่าน แต่กูนอน นอน <laughs> แต่คิดไปแล้วก็สวดแล้วก็พิจารณาแล้วก็หลับ อะไรเกิดขึ้นรู้ไหม ฝันว่าไปนั่งอยู่ก็มี
อืม
เพราะเหตุอะไร เพราะก่อนจะหลับจิตมันไป
ไปวัดสแก
เพราะปกติเนี่ย เราจะไม่รู้ว่าหลับเมื่อไรหรอก ไม่มีใครรู้หรอก แต่ถ้าเราสวดมนต์ทุกวันแล้วหลับเนี่ย ในอนาคตเราจะรู้ ว่าเอ้ยเมื่อคืนมันหลับตอนนู่นแน่นอนเลย ใช่ไหมโผล่ไหนแน่นอนเลย นึกออกไหม เหมือนมาสวดที่นี่เลย
ค่ะ
นึกบ่อยๆ ไม่ใช่นึกครั้งเดียวจะจะมีความรู้สึกว่าอยู่ที่นี่นะไม่ใช่ เหมือนแม่ชีนึกไปถ้ำบ่อยๆถ้ำบ่อยๆบ่อยๆนะเหมือนหลวงตานึกไปตรงวัดสแกบ่อยๆบ่อยๆนะ
ใช่
นานเข้าเนี่ยเหมือนเราอยู่กับท่านแหละ ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ทุกอย่างใช้เวลาหมดแหละ
ทุกครั้งที่หนูสวดหนูก็จะนึกถึงถ้ำมาที่นี่
ให้ทำมาที่นี่
ใช่
ยอดเลยสุดยอดเลย เองให้ถ้ำมาที่นี่ได้สุดยอดเออ
ใช่
กำหนดถ้ำเลยใช่ไหมเออดี
ใช่ค่ะ ค่ะหลวงตาคะขณะที่สวดมนต์แล้วตอนที่แผ่เนี่ยเอ่อรูปลักษณ์ของพระจักรพรรดิหน้าตักสิบห้าเมตรเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จแต่ในขณะที่เราแผ่กำหนดเป็นองค์พระเนี่ยแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็แผ่
เป็นนามธรรมแล้ว เป็นนามธรรมก่อนแล้วเพราะมีโครงแล้ว เริ่มรูปธรรมเริ่มสมบูรณ์แล้ว เวลาไม่ไม่ฉีกคิดจะสร้างนะเป็นรูปละ เขาเรียกนามธรรมละ พอเริ่มสร้างก็เป็นรูปธรรมละ ครบองค์ประกอบของบุญละ ครบองค์ประกอบของบารมีครบองค์ประกอบของพลังงาน
แสดงว่าไม่ว่าไม่ว่าจะอาจจะไม่มีรูปธรรมแต่นามธรรมมี เราใช้นามธรรมนั้นได้เลยใช่ไหมคะ
ล้างสมมติว่าล้างไปเนี่ย รูปไม่มีแต่นามธรรมยังอยู่ เพราะดินยังอยู่ ดินเป็นตัวเก็บ เก็บรูปเก็บนามเก็บทุกอย่าง ดินนี่แหละ
ค่ะ คำถามนะคะ วัดที่บ้านมีพระมาอยู่ค่ะแต่ไม่มีพระรูปไหนอยู่ได้นานเลยมีร่างทรงบอกว่าด้านหลังวัดมีต้นตะเคียนแล้วก็เฮี้ยนมากถ้าหนูเอารูปหลวงปู่ไปติดในวัด เวลาที่สวดวิญญาณ
ไปเชื่อเขาได้ยังไงอะไปโทษนางตะเคียนอีกละ โทษพระเนี่ยอยู่ไม่ได้แค่นั้นเอง รู้ได้ไงเป็นนางรู้ได้ยังไงว่าเป็นนางตะเคียน
ร่างบอกร่างบอก
ร่างบอก
ร่างบอก
ร่างไหนไม่รู้ นางคงไม่ได้ทำบาปขนาดนั้นไล่พระออกจากวัดนะ
อื
ยกเว้นพระไม่ได้เรื่องในราวเขาอาจจะนะไล่อยู่นะ
ม อืม
ลองพระไปสวดมนต์ดินางจะไล่ไหม
ไม่ไล่
อ้าวก็ถูกแล้ว
อืม
แล้วจะไปเอารูปหลวงปู่ไว้
ใช่
มันจะมีประโยชน์อะไรหลวงแม่นางก็ไหว้รูปหลวงปู่ทุกวันนั่นแหละ
ค่ะ
รับบุญจากหลวง <laughs> ก็ดีอ่ะ
เขาเขากลัวค่ะ ถ้าเขากับป้าจะเข้าไปสวดเนี่ยจะเป็นอะไรไหมคะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ย นางตะเคียนมาจากใครล่ะ
มาจากคน
อ้าวมาจากคนนะ เหมือนกันนะ เขามาจากคนนะ
ค่ะ
เออเราเป็นคนไหมล่ะ
เราก็เป็นคน
อ้าวก็ถูกแล้ว
ค่ะ ไปสวดนะคะแนะนำให้ไปสวด นึกหน้าหลวงปู่ยังไม่ออกค่ะแต่
ลืมตาที่ ลืมตาสวด
ตอนตอนนั้นทำงานอยู่ก็เลยยังนึกไม่ออก
ลืมตาทำงานลืมตาสวดได้
แต่ถ้าสวดนี่คือหลวงปู่ก็จะมาอยู่กับเราอัตโนมัติเลยไหมคะ
ลืมตาที่ลืมตาดูท่านเดียว
ค่ะ แสดงว่า จริงๆแล้วการที่เราจำหน้าหลวงปู่เนี่ยสำคัญใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ จำท่านได้อะ เวลานึกเราก็มีความรู้สึกละ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะ สวดแล้วก็มองแต่หน้าหลวงปู่เลยค่ะ แล้วรูปก็จะเปลี่ยนเป็นหลวงปู่ทวด เป็นหลวงปู่ดู เป็นเกจิรูปอื่น เขากลัวว่าเขาจะติดเรื่องภาพมากเกินไปค่ะ
ไม่ใช่ ถ้าเขา ทำได้อย่างนั้นนะ รู้หรือเปล่านะ เขา เขาทำได้อย่างนั้นแล้วไม่ใช่ทำได้ง่ายๆนะ ที่จะมองรูปท่านแล้วเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะ
อันนั้นคือแทบจะเป็นหนึ่งเดียวกับท่านแล้วไหมคะ
ใช่ ถ้าพอจบหลักจบหลักสูตรในพุทธพรหมปัญโยแล้วนั่นน่ะ
ขั้นตอนต่อไปต้องทำไงคะหลวงตา
ขั้นตอนต่อไปก็นึกถึงท่านปั๊บเนี่ย เห็นท่านสัมผัสท่านได้ทุกครั้งที่เห็นที่นึกอ่ะ อยากรู้แม่ชีเนี่ยจะสึกไม่สึกเนี่ย กำหนดจะไม่ชีเลย แล้วก็ไปหาท่าน นึกถึงท่านนะ ท่านก็จะ หายวับไปรูปแม่ชีก็เกิด มันก็จะมีความรู้สึกอะ แม่ชีจะสึกไม่สึก
โอ้ใส่กางเกงยีนผมยาว
ใช่ ใช่มันจะเป็นรูป
อืม ค่ะ ขณะที่นั่งสมาธิสวดจักรพรรดิในใจมีอาการหัวหมุนแล้วตัวก็จะโยกหมุนตามไปด้วยค่ะ
มันมีความรู้สึกว่ามันหมุนหมุนจริงๆ
ใช่ค่ะ
เอาให้แน่
มีความรู้สึกว่าหัวมันหมุนค่ะ
มันไม่หมุน
ใช่
ถ้ามีความรู้สึกนะ ถ้ามันหมุนคือหมุน
อ๋อ
ถ้าความรู้สึกคือไม่หมุน สวดไปเรื่อยๆ ไอ้หมุนนั้นมันก็จะหาย
แล้วถ้าคนที่สวดแล้วตัวหมุนล่ะคะหลวงตา
ก็สวดไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะหายอ่ะ
มันเป็นอาการเพราะเกิดจากกรรมหรือเกิดจากอะไรคะหลวงตา
ถูก เกิดจากกรรมนั่นแหละ มันเป็นอะไรก็ช่างท่านบอกมีอาการในในเวลาขณะที่สวด เองอาจจะร้อนนี่อาจจะเย็นอะไรก็ตามอ่ะ เองต้องสวดจนกว่าอาการนั้นมันจะหาย มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะสวดมนต์ไม่มีอะไรเลยใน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 บทสวดนะ พูดถึงพระพุทธพระนามพระสงฆ์พูดถึงจักรพรรดิพูดถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์พูดถึง สิ่งที่เกี่ยวข้องในพุทธศาสนาทั้งหมดแหละ ไม่มีอะไรเลยไง เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาทั้งหมดที่ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ยมันมาที่เราอ่ะ ทีนี้กรรม เรามาโดยกรรม มันก็ไปปรับกรรมมันก็มีอาการ บางคนร้อนอ่ะจนสวดไม่ได้หยุด อนาคตลำบากนะฮะ กรรมยังอยู่นะฮะถ้ามันมีอาการมันก็ออกไปแล้ว ท่านบอกว่าให้สวดจนอาการเหล่านั้น มันไม่มี สวดจนมันเบา สวดจนมันเพลิน เหมือนร้องเพลงอะไร ไม่ใช่ร้องเพลงกันเราเพลินนะใช่ไหมเวลาสวดมนต์ทำไมจะเพลินนะ ทำยังไงให้มันเพลิน ก็สวดบ่อยๆไง
ต้องมีความรักในการสวด
ก็สวดบ่อยๆมันก็จะเพลินนะ
อืม สวดบ่อย
เนี่ยวันนี้สวดเพลินเนี่ย ใช่ไหม
ๆใช่
ต้นๆอาจจะไม่เพลินกลางๆปลายๆนี่เพลินมาก เพลินนี่รู้เลยทุกคนเนี่ยรู้สึกดี ความรู้สึกจะดีแล้วมันก็จะ บทสวดมันจะรวมกัน ทั้งมนุษย์ทั้งวิญญาณ ถ้าคนฉลาดนะถ้าเพลินๆอย่างนั้นน่ะดึงดึงพลังงานพวกนี้
ดึงคลื่นนี้ไปใช้
ใช่
อืม เพราะว่ามันเป็นพลังงานหมู่ เป็นพลังงานของคลื่นเดียวกัน
รวมกันเราอยู่ แยกกันอยู่ เราก็อยู่คนละที่แหละ อ้าวก็แยกกันเราอยู่ไงก็อยู่คนละที่ไง
หลวงตาคะพลังงาน ที่เรารวมตอนที่สวดร่วมกันเนี่ยค่ะมันมหาศาลมากยังไงคะ
เองลองคิดดูเลย เวลาเราสวดพร้อมกันเนี่ย มันมีมนุษย์เท่าไหร่สวดอะ เยอะนะ แล้วมนุษย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงวิญญาณเท่าไหร่นะ
เยอะ
เนี่ยเฉพาะลำปางเนี่ยนะเนี่ยส่วนมีคนแค่นี้แหละ แต่วิญญาณประมาณได้ไหน
อืม
ไม่มีวิญญาณในลำปางไม่มาหรอก หมายถึงอายุอ่ะไม่มาได้ยังไง ไม่มาได้ยังไงเขารู้จักหลวงปู่ไม่มาได้ยังไงหลวงปู่คือใครอ่ะ ไม่มาได้ยังไงอ่ะ มา ไอ้ตัวเบิ้งเบิ้งมามาหมดละ ไอ้ตัวเบิ้งเบิ้งมาเนี่ยลูกศิษย์ก็มาลูกน้องมาหมดเกลี้ยงไม่เหลือ ลองคิดดูพลังงานเยอะขนาดไหนอ่ะ เราน้อมกับอธิษฐานเนี่ยถามว่าเขารู้ไหม
รู้
รู้เพราะเขาเป็นวิญญาณ รู้
ค่ะ คำถามนะคะ ขอพระผงและลูกแก้วรูปหลวงปู่ไปแจกครับ แต่สถานการณ์แบบนี้แจกไม่หมดทำให้ไม่สบายใจ ทำยังไงดี
จะไปยากอะไร ทำไมก็เก็บไว้ดิ ของพวกนี้ไม่เสียอยู่แล้ว พลังงานเพิ่มขึ้นทุกวัน โอ้ อีกหน่อยก็ได้แจก
ค่ะ คุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วยี่สิบปีค่ะ จะฝันเห็นเฉพาะเวลาที่เราไปวัดหรือปฏิบัติธรรมค่ะ เพราะอะไรเราถึงเห็นแค่ช่วงเวลานั้นคะหลวงตา
อ้าว เราไปทำบุญนะ ท่านไม่มาเอาบุญเป็นไปได้ยังไงเล่า ทำไมไม่สวดบ่อยๆจะได้เจอเขาทุกวันนะ สวดทุกวันก็เจอทุกวันนะ
หลวงตาบอกว่าให้เราคิดใหญ่ๆอธิษฐานใหญ่ๆอะใหญ่แบบไหนคะหลวงตา
อ้าว ใหญ่สุดๆใช่ไหม ปรารถนาเป็นพระเจ้าเลย อ้าวก็พระเจ้ามาจากใครล่ะ
มาจากคน
มาจากคนเนี่ย คนไม่รู้อิโนอิเนนะลองมาสวดมนต์ไปดิ สวดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยทุกภพทุกชาติไปไม่รู้เป็นไปได้ยังไง ท่านบอกว่า เองก็ เกิดเกิดแต่ตายอยู่แล้วเนี่ย เองก็ทำทำไปด้วย ให้มันรู้ไปด้วย แต่ว่าไอ้นรกสวรรค์ไอ้กรรมการเวียนว่ายตายเกิดมันเป็นยังไงอ่ะ ไม่ใช่เรียนชาติเดียวหรอกท่านบอก เนี่ยเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเองตายแน่เลยเองก็เกิดแน่แหละ มันติดไม่ได้โลกเนี่ยมันติดไม่ได้แล้วมันไม่ใช่ของใครด้วย นี่ของมนุษย์ทุกคนแหละ พระเจ้าก็ไม่ใช่ของใคร <laughs> ท่านตรัสรู้ไปแล้วท่านก็เอาอะไรไปไม่ได้เข้าใจไหม เพราะนั้นอนาคตเนี่ยเรายังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราอยากเป็นใหญ่ก็ได้ ทำไมไม่เป็นใหญ่ๆล่ะ ทำไมต้องเป็นลูกน้องเขาล่ะ นะถ้ามึงหน้าไม่ได้สอนให้เป็นลูกน้องใคร สอนให้เป็นใหญ่เลย แล้วไม่ต้องตามหลวงตาเราไม่ต้องตามหลวงปู่ก็ได้กูเป็นใหญ่แน่นอนกูปรารถนาเป็นพระเจ้าเลย แล้วก็บันทึกบุญไปเลย บันทึกบุญทุกวันเนี่ย ตายแล้วก็เกิดเลยไง อ้าวก็จริงหรือเปล่าล่ะ
จริง
โลกไม่ใช่ของใครอ่ะ ตำแหน่งในโลกเนี่ยเป็นของใครไหม
ไม่มี
ไม่มี ทุกตำแหน่งนั่นแหละ อย่าว่าแต่นั่นแหละ <laughs> ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาถึงองค์ปัจจุบันเนี่ย ท่านเอาอะไรไปได้ไง
ไม่ได้
ท่านทิ้งไว้ในโลกเนี่ย ทิ้งไว้ในโลกเนี่ยไม่ได้ไปไหน ถ้าเราสวดมนต์ไปนานๆเข้า เราสามารถจะรู้ได้ ตรงไหนอะไร ใช่ไหมล่ะ ที่มันรู้แล้วเนี่ย ทำแน่นอนแล้ว ขี้เกียจจริงๆเนี่ย มันก็นอนสวดมนต์อยู่แล้วล่ะ ตามข้อวัดที่เรามี กินนอนสวดมนต์ ใช่ไหม แป๊บเดียวก็ตายแล้วทั้งหมด อย่ายิ่งยุคปัจจุบันเนี่ย ร้อยปีสี่หมื่นวัน วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วตอนนี้เองจะอยู่จะกี่วันเนี่ย ข้านั่งอยู่นี่ท่านบอกเดี๋ยวข้าก็ไปแล้ว เอาจริงก็ไปแล้วไง หลวงปู่ไปแล้วแล้วเราเราไม่ไปเหรอ ไป แล้วไปไหนอ่ะเกิดเลยไหมล่ะ
เกิน
ถ้าเกิดเลยก็ต้องฝึกไง อ่า
หลวงตาคะ แล้วสำหรับคนที่อธิษฐานว่าขอเป็นผู้ช่วยเหลือเกื้อกูลพระศรีอริยเมตไตรอะค่ะ
โธ่ ท่านไปเต็มแล้ว มันไม่ต้องไปอธิษฐานช่วยท่านหรอก ทำไมไม่อธิษฐาน ช่วยโพธิสัตว์ทุกองค์อ่ะ
อืม
มันไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมเออพระศรีไปแล้วองค์อื่นก็ยังมีอยู่ไง
ค่ะ
แล้วตัวเองก็ยังต้องเกิดอยู่อ่ะยกเว้นตัวเองไม่เกิดก็โอเคแล้วล่ะ
ค่ะ คำถามนะคะ มีอาชีพเลี้ยงแพะขายค่ะ เขาเอาไปฆ่าเราจะบาปไหมคะ
เราไม่ได้ฆ่านะ แต่เราเลี้ยงเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบ <laughs> เข้าใจไหม มันก็บาปอยู่หรอกแต่มันก็ มีบุญอยู่ เพราะมันเป็นบุญคุณกับแพะ ถ้าเราไม่เลี้ยงมันอาจจะตายก็ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
<laughs> เลี้ยงหมูเลี้ยงแพะเลี้ยงอะไรก็จะเลี้ยงสัตว์นะแต่ไม่ได้ฆ่า เวลามันตายมันก็ นึกถึงคนฆ่ามันนั่นน่ะ เหมือนแม่ชีเนี่ย เวลาคนมาฆ่าแม่ชีอ่ะแม่ชีนึกไม่ออกว่าใครเลี้ยงแม่ชีมาหรอก นึกอย่างเดียวว่าไอ้คนฆ่ากูเนี่ย <laughs> มึงฆ่ากูทำไม อาฆาตไหม ใช่
ค่ะ โยมถวายปัจจัยถวายค่าภัตตาหารให้แม่ชีทุกวันเลยค่ะ จะทำยังไงให้คุ้มกับที่เขาเมตตาเราคะหลวงตา
อ้าว ก็อธิษฐานนะบุญข้าพเจ้าสร้าง เนี่ย ตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตมีส่วนในบุญ ความดีที่ข้าพเจ้าสร้างเนี่ย มีส่วนด้วยว่าพระ ชีอย่านึกว่าเราทำอะไรคนเดียวไม่ได้ เกิดคนเดียวยังไม่ได้เลย เพราะนั้นมีพวก เราต้องหาพวก หลวงพ่อท่านบอกยุคปัจจุบันเนี่ย เองอย่าไป เป็นอันตรายกับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ฝากในสิ่งไม่ดีไว้อย่าไปทำให้ทำในสิ่งที่ดี ให้เกื้อกูลกันในสิ่งที่ดี ในอนาคตเราจะได้มีพวก ใช่ไหมล่ะ จีไปด่าใครแล้ว เมื่อก่อนด่าใช่ไหมตอนเป็นฆราวาสนะประมาณนี้
ไม่เหลือ
ตอนนี้รู้แล้วก็จะไปทำ เขาจะว่าอะไรก็ช่างเขา ใช่ไหม เขาว่าเราว่าดีแล้วเพราะเขาสนใจเรา ถ้าเขาไม่ว่าเราเนี่ยเขาไม่สนใจเรา ใช่ไหม ก็แผ่บุญให้เขาก็จบ แผ่บ่อยๆเดี๋ยว มันก็ชินเอง ใครจะว่าใครจะยังไงมันก็ไม่สนใจครับ สนใจอารมณ์ ทรงอารมณ์ อารมณ์ให้สบายๆเนี่ยนะ เราจะได้รู้ความ ดีกับความไม่ดี อารมณ์ดีอ่ะ มันรู้ทั้งสองทางไม่ชี้ จำเอาไว้ มันรู้ทั้งดีและไม่ดี ถ้าอารมณ์ไม่ดีเนี่ย มันจะรู้อารมณ์ดีไหม
ไม่รู้
อ้าวก็ถูกแล้ว
ตอนนั้นหูมันดับไปเลยค่ะ
ถูก <laughs> มันจะไปรู้ได้ไง ถ้าไม่ชีอารมณ์ดีตลอดเนี่ยคนพูดดีหรือคนพูดไม่ดีไม่ชีก็รู้เลย เนี่ยตัวรู้ล่ะ ไอ้พูดไม่ดีเราก็สงสารมันนะใช่ไหมไอ้พูดดีเราก็โมทนาสาธุไอ้นี่ดีว่ะอืม ใช่ไหม เราบันทึกบุญอย่างเดียวท่านบอก ทนเอา ว่าชาตินึงมันแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เกิดแล้วท่านบอก อ้าวจริงเนี่ยแป๊บเดียวจริงๆ ถ้าหลวงตาไม่สวดนะไม่สวดไม่แผ่ไม่โมทนาไม่บันทึกบุญนะหลวงตาทำไม่ได้หรอกนะ ตั้งแต่ อายุยี่สิบเก้า สามสิบประมาณเนี้ย ทำไม่ได้คิดไม่ออกหรอกว่าจะทำไง ถ้าไม่ชีไม่ทำเนี่ยไม่ชีก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ไม่ชีก็หาเรื่องอย่างอื่นแล้ว ใช่ไหม
ใช่
แก้ไขตัวเองไม่ได้ละที่มีปัญหา ถ้าไม่อยู่กับจดจ่ออยู่กับพุทธมนต์นะอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่อยู่แล้วไม่ชีคิดอะไรไม่ออกเป็นไปไม่ได้เพราะ คลื่นท่านไปกับเราด้วย จริงคลื่นท่านไปกับเรา อยู่ในโลกเนี้ยไม่ได้ไปไหน หลวงพ่อท่านว่า ผู้ที่เข้าถึงไตรสรณคม เข้าถึงคลื่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในโลกเนี้ย ทำอะไร ก็ได้ท่านบอกมันจะคิดออก แก้ไขอะไรก็ได้ท่านบอก แก้ไขตัวเองได้แก้ไขคนอื่นก็ได้ด้วย เอาพลังงานที่มีในโลกนี้ดีๆเนี่ย ผ่านที่เรา ไปเป็นประโยชน์กับตัวเอง ไปเป็นประโยชน์กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะมันน้อย วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเองนอนสักไปห้าหกชั่วโมงแล้วล่ะ เองนอน <laughs> บางทีเองก็บันทึกบุญอ่ะบางทีเองก็ นิ่ง หลับ ไม่ฝันคือไม่บันทึก คือพักไง
ค่ะ
ถ้าบันทึกก็คือจำได้ฝันนั่นน่ะ ลองคิดดูว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงน่ะได้สักกี่ชั่วโมง แล้วทำอะไรอยู่ใช่ไหม เองมัวแต่ทำอะไรอยู่ ตายนะท่านว่า ตายจริงๆนะ ตายแล้วกอกลับนะ เนี่ยกอกลับ กับ อารมณ์สุดท้ายที่มัน ออกจากร่างเนี่ย มันกลับ คิดอะไรออกก็สุดท้ายละคลื่นสุดท้ายเนี่ยอารมณ์สุดท้ายเนี่ย ถ้าเองคิดถึงบุญได้ก็สาธุ <laughs> ถ้าเองคิดถึงบุญไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> เออ เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้น้อย ออกจากร่างแล้วเนี่ย เนี่ยอารมณ์ไหนอารมณ์นั้นนะเปลี่ยนไม่ได้จนหมดจะหมดกรรม หมดพลังงาน พลังงาน ที่ทิ้งไว้ในโลกมนุษย์ นี่คือสภาพความเป็นจริงนะฮะ เพราะนั้นการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นพื้นฐาน มันเป็นฐานนะ ฐานในการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรงเลยนะ ท่านที่เรียกว่ากรรมฐานกรรมคือการกระทำฐานก็คือจิต คือตัวเราเนี่ย ตัวเราเวียนว่ายตายเกิดนะไอ้ธาตุเนี่ยไม่ใช่ตัวเรา ใช่ไหม โชคดีนะไม่ที่อธิษฐานมาเนี่ยขอร่างกายสมบูรณ์ พอเกิดมาก็เลยเป็น เด็กสมบูรณ์ไง ใช่ไหมสมบูรณ์ไป <laughs> เป็นผู้ที่ โหโชคดีมากเลยครับ ไม่เป็นอันตรายต่อใครเลยใช่ไหม บางคนหน้าตาดีอันตรายมาก ผู้หญิงอ่ะ ผู้ชายเห็นก็แทะโลมแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่
คิดแล้ว ในยุคนี้นะ เออ ไม่ให้เขาคิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างแม่ชีเนี่ยเขาไม่คิดแน่นอน ใช่ไหม
เผื่อจะมีเผื่อจะมี
เพื่อจะ